Y Notes ของเสี่ยวจี สวัสดีค่ะ อย่างที่สัญญาไว้จะเล่าถึงภาคสิบปี การกลับไปที่ประตูสำริดใต้ฉางไปซานอีกครั้งหนึ่ง ภาคสิบปีนี้เริ่มต้นจากตอนท้ายของภาคซาไห่เลย การไปเคารพหลุมศพของพานจือและขบวนรถมากมายยาวเหยียด นายน้อยบอกทุกคันบีบแตรเพื่อบอกกล่าวกับพานจือแล้วเริ่มเดินทางซึ่งตอนที่อ่านนิยายเนี่ยก็จะมีน้ำตาซึมๆไปแล้ว แต่พอได้เห็นภาพในซีรีส์นี้น้ำตาไหลเลยทีเดียว สำหรับผู้ที่เคยดูซีรีส์ภาคซาไห่ก็คงจะจำกันได้ คือภาคสิบปีก็จะเริ่มจากตรงนี้ การเดินทางเพื่อไปรับเสี่ยวเกอนายน้อยเนี่ยตอนนี้ได้เป็นบอสอู มีเงินมีอำนาจบารมีแบบจัดเต็ม จึงจัดชุดใหญ่เพื่อการนี้โดยเฉพาะ รวมถึงมีขบวนของเสี่ยวฮัวไปร่วมกันด้วย จึงเป็นขบวนที่ยิ่งใหญ่เวอร์วังมาก การไปฉางไปครั้งนี้ไม่ได้ไปในเส้นทางเดิมที่บุกหิมะกันขึ้นไป นายน้อยพบเบาะแสเส้นทางใหม่ คือจากหัวลูกศรที่ฝังอยู่ในร่างกายของปู่ห้าอูเหล่าโก ท่านปู่เนี่ยได้สั่งเสียบางสิ่งเอาไว้ก่อนที่จะจากไป จนทำให้นายน้อยเนี่ยได้หัวลูกศรนี้มา แล้วก็นำไปสู่เบาะแสค้นหาเส้นทางเข้าสู่ใต้ภูเขาฉางไปได้สำเร็จ แต่ก็ทุลักทุเลสะบักสะบอมตามแบบของนายน้อยนั่นแหละ ซึ่งมีทั้งสัตว์ร้ายเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ที่ยังคงมาคอยต้อนรับเหมือนเดิม อุปสรรคใหญ่ในครั้งนี้กลับเป็นสิ่งที่ไม่คาดคิด นั่นคือหวังเมิ่งที่คอยขัดขวางตลอดเส้นทางจนสุดท้ายเนี่ยนายน้อยช่วยชีวิตไว้จากนกหน้าคนและส่งกลับไปในที่สุด หวังเมิ่งร้องถามนายน้อยว่าหากเขาตายแล้วล่ะ เวลาตั้งสิบปีแล้ว คุณเองยังเปลี่ยนไปเลย เขาเองก็อาจเปลี่ยนไป หากเขายังไม่ตาย เขาก็อาจจะลืมคุณไปแล้วหวังเมิ่งยังว่าต่อไปไม่หยุด คุณเองก็รู้ดีว่าที่เขาบอกให้คุณมารับในอีกสิบปีข้างหน้า ก็เพื่อว่าให้คุณได้ใช้ชีวิตต่อไป และเพื่อลืม เวลาสิบปีนั้นมันทำให้คนเราได้ลืมได้ และใครกันจะสามารถมีชีวิตอยู่ในที่แบบนี้ได้เป็นสิบปี คงมีแต่คนบ้าที่คิดว่าจะกลับมาตามสัญญาจริงๆ นายน้อยไม่ได้ตอบโต้อะไร เพียงแค่ให้หวังเมิ่งได้กลับไป และบอกเพียงว่าเมื่อฉันรอดชีวิตกลับมา ฉันอาจจะบอกได้ว่าทำไมฉันจึงทำแบบนี้ ตรงนี้นี่มันสุดกล้ำกลืนมาก เพราะว่านายน้อยเองก็ไม่รู้ว่าผลลัพธ์มันจะเป็นอย่างไร อาจจะไม่พบเสี่ยวเกอ หรืออาจจะไปไม่ถึงหน้าประตูสำริดก็เป็นได้ แต่ทั้งหมดที่นายน้อยทำก็เพื่อว่าจะได้จบทุกอย่างแบบไม่ค้างคา หรือมีคำถามใดๆอีก อยากจบคำมั่นสัญญาที่ให้ไว้ก็เท่านั้นเอง แล้วนายน้อยก็มุ่งต่อไป ขนคนมามากมายเยอะแยะ สุดท้ายก็ต้องดำน้ำไปกับเสี่ย ก็ไม่รู้ว่าจะขนคนมาทำไมให้เอิกกระเริกใหญ่โต ดำน้ำรอดเข้าไปในเส้นทางใหม่ แล้วนายน้อยก็ได้พบกับใครคนหนึ่ง ปู่สี่ ใช่ เฉินผีอาซื่อ คงจำกันได้ ปู่สี่เนี่ยหายสาบสูญไปตั้งแต่ในตอนตำหนักทิพย์ในของภาคหลักแล้ว นายน้อยได้กุญแจสำริดจากโพรงจมูกของปู่สี่ เป็นเข็มทิศนำทางเพื่อนำไปสู่ประตูสำริด ปู่สี่ได้ตายจากไปนานแล้ว เสี่ยวเกอเป็นคนยัดกุญแจเข้าไว้ในศพ และยังสลักป้ายห้อยคอศพเอาไว้ รวมไปถึงเขียนข้อความไว้บนผนังหิน ซึ่งพอนายน้อยเห็นก็จำได้ทันทีว่าเป็นลายมือของเสี่ยวเกอ ซึ่งทั้งหมดนั้นก็เตรียมการเอาไว้เพื่อที่จะให้นายน้อยเนี่ยได้มาพบ แล้วนายน้อยก็ได้มาพบเขาจริงๆ และก็ไม่ใช่เพียงแค่เส้นทางนี้ยังมีอีกหลายเส้นทางที่เสี่ยวเกอได้เตรียมการไว้ก่อนที่จะเข้าไปในประตูสำริด ตอนที่เสี่ยกลับมาพบกับนายน้อยอีกครั้ง ได้เล่าว่าก็ได้พบสิ่งที่ช่วยบอกเส้นทางเช่นกัน ถึงแม้ว่าตัวเองจะไม่ได้อยู่เคียงข้าง แต่เสี่ยวเกอก็ยังทิ้งความช่วยเหลือเอาไว้เพื่อให้นายน้อยได้ไปสู่เป้าหมายได้สำเร็จ ทั้งๆที่ก็ไม่รู้ว่าเขาจะกลับมาไหม แต่โดยไม่ต้องเอ่ยคำใดๆ พวกเขาทั้งคู่คงรู้อยู่แก่ใจว่าจะต้องทำตามสัญญาแน่ๆ แล้วนายน้อยเอากุญแจออกมาได้อย่างไร ทุบเลย ใช่แล้ว นายน้อยทุบหน้าปู่สี่จนเละแล้วดึงกุญแจออกมา ตรงนี้นายน้อยได้บรรยายไว้ว่า ขุดกระดูกท่านปู่ออกมาเผาแล้วร่อนขี้เถ้าเข้าไปสับหัวย่าหัวในจางเจียกูโหล แล้วตอนนี้ยังทุบหน้าของปู่สี่จนเละ บรรพชนเก้าสกุล มีลูกหลานเช่นนี้โชคร้ายจริงๆแล้วก็มาถึงหน้าประตูสำริดจนได้ พร้อมกับที่ได้เจอเสี่ย คือพอเสี่ยมาเนี่ยบรรยากาศก็จะเปลี่ยนไปเลย หลังจากที่เหงาเหงาเศร้าเศร้าน้ำตาซึม ก็จะเปลี่ยนเป็นฮาฮาน้ำตาเล็ด ตัวอย่างเช่น เสี่ยบอกว่าหากฉันเลียประตูนี้ ฉันจะเป็นอมตะไหม หรือ เราลองเปิดประตูก่อนเวลาไหม เผื่อจะพบว่าเสี่ยวเกอยังไม่ได้นุ่งผ้าอยู่ก็ได้ อะไรประมาณนี้ นายน้อยเองก็เตรียมกระสุนเต็มพิกัดพร้อมปืนอีกสองกระบอก ด้วยไม่แน่ใจว่าจะมีตัวอะไรตามเสี่ยวเกอออกมาไหม สุดท้าย พอนายน้อยลืมตาตื่นขึ้นอีกครั้ง เสี่ยวเกอก็มาอยู่ข้างๆแล้ว พร้อมกับพูดประโยคแรกพบว่านายแก่ขึ้นนะ นายน้อยไปรับเสี่ยวเกอออกมาแล้ว และพากลับบ้าน พวกเขาได้อยู่ด้วยกันเสียที ในภาคสิบปีก็จะจบลงที่ตรงนี้ และในครั้งนี้เสี่ยวจีก็ขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ครั้งหน้า ซึ่งจะเป็นเรื่องราวของอะไรนั้นก็อยากให้ติดตามกันนะคะ ครั้งนี้เสี่ยวจี สวัสดีค่ะ